นับเป็นเวลาจำนวน สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน เก้า วัน ที่ครูนวลปางมโยธีได้บ่มเพาะลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าสู่สังคม ครูนวลปางมโยธีศรีสง่า งามล้ำค่าความดีที่กล่าวขาน อยู่ในใจชาวน้ำสวยนานเท่านาน สุขสำราญการเกษียณเกษมเอ่ย ประวัติครูผู้เกษียณ นางนวลปรางมโยธี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คู่สมรส นายสุริยามโยธี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโพตากพิทยาคม มีบุตรจำนวนสองคน คนที่หนึ่ง นายนรวีมโยธี คนที่สอง นายเมธีมโยธี
เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ คณะครูที่เคารพและสวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่เกษียณอายุราชการ รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน เก้า วัน ถือเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตที่ได้มีโอกาสรับใช้แผ่นดินเป็นข้าราชการข้าของแผ่นดิน เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำการบ่มเพาะให้ลูกๆนักเรียนเป็นคนเก่งคนดี มีความสุขและมีความยินดีที่ได้เห็นความสำเร็จของศิษย์ ขอเก็บช่วงเวลาดีๆในการทำงานทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาไว้ในความทรงจำ ขอบคุณผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนในการทำงาน ขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเรียนการสอนที่ผ่านมา ท้ายนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อองค์ตื้อ พระศรีอาน จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ความสมหวังสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรพีตระกูลพรพงศ์หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพสำหรับความรู้สึกที่มีต่อคุณครูนวลปางนะครับ เวลา เราอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับแม่เพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาร่วมกันนะครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมในการไปแข่งขันต่างๆร่วมกันนะครับก็รู้สึกอยากจะขอบคุณแม่เป็นพิเศษนะครับที่คอยดูแลตั้งแต่มาถึงจนถึงปัจจุบันนะครับจนแม่เกษียณก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับก็หลังจากนี้นะครับอยากจะขอให้แม่มีความสุขมากๆกับการอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับหลานนะครับให้แม่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดไปครับอย่าลืมมาเยี่ยมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธิชารัตน์อินชันศรีหัวหน้ากลุ่มงานการบริหารวิชาการนะคะ วันนี้จะมาแสดงความรู้สึกถึงคุณครูนวลปางมโยธีนะคะ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ได้ร่วมงานกับพี่แตงนะคะ ทั้งในกลุ่มงานการบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานการบริหารวิชาการ พี่แตงจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน คอยให้คำแนะนำปรึกษาและช่วยเหลือน้องคนนี้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณพี่แตงมากๆค่ะ ถึงวันนี้จะรู้สึกใจหายแต่ก็ดีใจกับพี่แตงนะคะ ที่จะได้พักผ่อนและก็เลี้ยงหลานชายสุดที่รักนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ศรีใสค่ะ ในโอกาส เกษียณอายุราชการนะคะ ของคุณครูปริยาศรีทาและคุณครูนวลปางมโยธีนะคะ ซึ่งคุณครูทั้งสองท่านนะคะ เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นเสียสละนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของคุณครูและลูกศิษย์นะคะ ในการ เกษียณอายุราชการนะคะ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนของอาจารย์ทั้งสอง ขอให้อาจารย์ทั้งสอง มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อยู่บ้านเลี้ยงหลานอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรำไพศรีทา ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล ก็ขออนุญาตพูดถึงคุณครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้มีบุคลากรที่เกษียณอายุราชการอยู่ทั้งหมดสองท่านนะคะ ก็ขออนุญาตพูดถึงท่านแรกก่อนนะคะ คุณครูนวลปรางมโยธี ซึ่งท่านสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ก็เป็นบุคคลที่ทุ่มเทเสียสละในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะท่านสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ท่านก็จะ พาลูกๆนักเรียนนะคะ ได้ฝึกปฏิบัติในการทำอาหารในรูปแบบต่างๆ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน แต่ท่านก็ยังมีความเป็นกันเองกับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าน้องๆ ลูกๆนักเรียนก็แล้วแต่นะคะ ท่าน ทุ่มเทในส่วนนี้มากนะคะ ส่วนคุณครูปริยะนั้นก็ ถ้าจะบอกว่ารู้จักกันมากี่ปีแล้วนะคะก็คงจะบอกไม่ได้ว่ารู้จักกันมากี่ปีเพราะเป็นบุคคลที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นบุคคลที่ไม่เคยมีวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันปิดเทอมนะคะท่านก็จะเสียสละเวลาทุกอย่างทุ่มเทกับการทำงานเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนเก่า หรือว่าย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนน้ำสวยวิทยานะคะท่านก็จะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาค่ะ เดินตลอดเวลาอย่างที่ลูกๆนักเรียนเคยถามว่าคุณครูปริยะทำอะไรทำไมเดินรอบโรงเรียนอยู่ทั้งวัน ก็ถือว่าเป็นงานของท่านนะคะที่จะดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่ก็ อยู่ที่นี่เหมือนกับอยู่ที่บ้านตัวเองนะคะเนื่องจากว่า ย้ายมาโรงเรียนน้ำสวยวิทยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะก็เป็นเวลาสามสิบกว่าปีก็ต้องมีความผูกพันมีความรักกับสถานที่นี้เป็นพิเศษนะคะท่านก็อยากจะเห็นลูกๆนักเรียนนั้น มีความสำเร็จในการเรียนแล้วก็การทำงานก็จะทุ่มเทเป็นพิเศษนะคะกับน้องๆก็จะ เกรงใจส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าใช้งานน้องๆก็จะมีอะไรก็จะทำเองนะคะไม่ค่อยจะใช้น้องๆนะคะ ก็ในโอกาสที่ทั้งสองท่านนี้จะเกษียณอายุราชการนะคะก็ขอ อวยพรนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะได้ ดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งสอง มีสุขภาพแข็งแรงนะคะซึ่งท่านก็จะได้พักผ่อนหลังจากเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะก็ ท่านคงจะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดียิ่งขึ้นค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายคมสันอ่อนสมไกร รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา วันนี้นะครับขอกล่าวความรู้สึกต่อผู้เกษียณทั้งสองท่านนะครับก็คือท่านคุณครูปริยสิทธาและคุณครูนวลปางมโยธีนะครับ ความรู้สึกก้าวแรกที่ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับก็เห็นคุณครูทั้งสองท่านนะครับตั้งใจทำงาน นะครับเพื่อลูกๆนักเรียนโรงเรียนน้ำสวยวิทยา นะครับทุ่มเทสรรพกำลังสรรพแรงกาย ทั้งสองท่านนะครับก็ ผมก็ชื่นชมนะครับอย่างคุณครูปริยะนะครับก็ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับก็ ตั้งใจทำงานนะครับ ตั้งใจเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่นะครับก็ชื่นชมนะครับความเสียสละของคุณครูนะครับส่วนคุณครูนวลปางนั้นก็เป็นครูสอนคหกรรมนะครับทำขนมอร่อย นะครับแล้วก็ ไม่ทิ้งลูกๆนักเรียนนะครับก็เอาใจใส่ลูกๆนักเรียนได้ดีนะครับก็จะนำ เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับในการทำงานการบริหารงานของของผม ครับผม
ครับสวัสดีคร ผมนายชนาวุฒิ ปทุมชาติผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ในโอกาส วันที่เป็นมงคลของคุณครูปริยะศรีทาและคุณครูนวลปางมโยธี ซึ่ง มีความวิริยะอุตสาหะมีความภาคเพียร แล้วก็ทุ่มเทการทำงานเพื่อโรงเรียนและเพื่อศิษย์ ในวันที่เป็นมงคลนี้ ผมในนามคณะครู ลูกนักเรียนน้ำสวยวิทยา ขออำนวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อพระศรีอาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ได้อำนวยพรให้ท่านทั้งสอง มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข ในวันเกษียณ ขอขอบคุณ จากพวกเราน้ำสวยวิทยาครับขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา